สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับช่องน้องแบนจันเจียค่ะ วันนี้เรามารีวิวเกม Pencil Planet นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะเรามาวาดรูปค่ะ เราจะวาดรูปอะไรกันด้วยนะคะ เราต้องรอสักพักหนึ่งค่ะ นี่ อ้าววิ่ง ไม่ค่อยชอบวัวนะคะ ฉันเป็นหัวหน้าค่ะ ทำไม่ได้ ป้าไม่ได้ ไม่มีคนวาดเป็นอ่ะมันยากนะคะ เราเดินไปดูดีกว่าว่ามีใครบ้างนะคะ เอ้า อะไรเนี่ย คืออะไร อยากรู้มันคืออะไร เราต้อง เราต้องวาดใหม่นะคะ ไม่เอาไก่ก็ไม่เอา เราต้องรอสักพัก ปลาฉลามสีเทาใช่ไหม ปลาฉลามสีนี้นะคะ วาดกันเลย อุ้ย ย้อนกลับ วาดใหม่ ทำไมวาดยากจังเลย วาดหาง ชึบ เราต้องวาดตรงนี้ เหมือนปลาหมึกมากกว่านะคะ ไม่ค่อยเหมือนปลาฉลามเลย แล้วก็ต้องวาดปาก สี เราใช้สีนี้แหละ วาดยากนิดหน่อยนะคะ โอ๊ย ไม่เอาดีกว่า นี่คือตามันค่ะ ต่อไปเราต้องวาดปากสีแดง สีแดงนะคะ อ๋อไม่ใช่ ปากสีเทาก่อน สีนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยวาดเลือด ต่อ ด้วยสีแดง สีแดงนะคะ แล้วก็ไหลย้อยย้อยย้อยลงมา ต้องติดปากมันด้วยนะคะ วาดยากนิดหน่อย ต่อไปก็วาดขีด สีนี้ก็แล้วกัน แล้วก็วาด จูบ ต้องวาดขีดนะคะ เราต้องมาทาสีกัน ตรงนี้ต้องเป็น สีนี้ก็แล้วกันนะ นี่ หาตลกมาก ไม่ค่อยเหมือนปลาฉลามนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลงลงตาสีแดง ชุบ เอ้า ต่อไป ก็ต้องวาดสีนะ สีเท่า สีเท่าเหมือนเดิมนะคะ อ้าว วาดยาก ทาสี นี่ ไม่ค่อยเหมือนนะคะ เราต้องวาดน้ำทะเล เอ๊ะ เราไม่ต้องวาดแค่ลงสีฟ้า สีนี้ก็แล้วกัน อืมค่ะ เป็นน้ำทะเล วงกลมหน่อย นี่คือวงกลมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำไมเขาว่าปลาฉลามเหมือน เอฟ ซี พี่แป้งนี่มันมันไม่ใช่ปลาฉลาม เอา ต้องไปดูกันเลย ปลาฉลามให้ใครดี คนนี้ก็แล้ว นี้ก็แล้วกันนะคะ คนต่อไป เอานี้ดีกว่า ไม่ไร ให้ไม่ไร <laughs> ต่อไป ไม่ไล่ ไม่ไล่ มีคนให้กระตกด้วย อ้าวตรงนี้เราไม่ได้ลง
เป็นไรฮะ
ไม่รู้ ให้ไม่เลยอ่าไม่ใช่ไม่ไล่ <laughs> ให้ไม่ไล่นะคะ คนผู้ชนะก็คือ ไม่ไล่ วู้ วู้ ไหนไม่ไล่ โอ๊ย ขอโทษนะคะ ไม่ไล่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 ไม่ไม่ไม่ไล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 ่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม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 ่ไล่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เราต้องหลอกใคร โอ้หนักมาก วาดยากแล้วสิตอนนี้ นั่นไงไม่ไร ไม่ไรเริ่มวาด เราต้องวาดสีดำนะคะ ไม่เอาดีกว่า เราต้องวาดแบบนี้ค่ะ เอาสีแดง ขีดตรงมา ตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ ต่อไป สี ดำ สีดำเราต้องรอก่อนนะคะ เอา ไง อ้าวอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้อีกนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย